เควินทำเพื่อชาติ ปรเมศย์อาจคัมแบ็คเมืองทอง โหดเหลือเชื่อเยือนศรีลังกากลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการฟุตบอลไทยทันที หลังจากที่ทีมชาติไทยประกาศรายชื่อนักเตะชุดลุยศึกนัดเยือนศรีลังกาในเกมอุ่นเครื่องสำคัญ และหนึ่งในชื่อที่สร้างความฮือฮาอย่างมากคือ เควิน ดีรมรัมย์ แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนที่ตัดสินใจกลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่นเต็มร้อย พร้อมคำพูดที่ทำให้แฟนบอลทั้งประเทศประทับใจว่า ผมทำเพื่อชาติเพื่อธงไตรรงค์และเพื่อทุกคนที่เชียร์ฟุตบอลไทย ขณะเดียวกัน ปรเมศย์ อาจวิไล ศูนย์หน้าดาวรุ่งของเมืองทองยูไนเต็ดก็หวนคืนสู่ทีมหลังจากบาดเจ็บยาวจนหายไปจากวงการกว่า หก เดือนการกลับมาของเขาถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสโมสรและทีมชาติ เพราะเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ได้รับการยกย่องว่ามีสัญชาตญาณการยิงประตูที่เฉียบคมที่สุดในยุคใหม่ของฟุตบอลไทย เควิน ดีรมรัมย์กลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่ในสนาม แต่ยังเป็นเรื่องของหัวใจเขาผ่านช่วงเวลายากลำบากในชีวิตการค้าแข้ง ทั้งการบาดเจ็บการถูกวิจารณ์เรื่องฟอร์มตกและการต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกแมตช์ แต่เขาไม่เคยยอมแพ้การกลับมาร่วมทีมชาติไทยอีกครั้งเหมือนการเริ่มต้นใหม่ของเส้นทางที่เขารักที่สุด ฟุตบอลคือชีวิตของผม เขากล่าวในบทสัมภาษณ์ก่อนเกมเควินซ้อมหนักกว่าที่เคยฟิตเนสของเขาอยู่ในระดับสูงสุด และสิ่งที่แฟนบอลเห็นได้ชัดคือความมุ่งมั่นในสายตา ทุกการวิ่งทุกการเปิดบอลทุกการเข้าสกัดมีเป้าหมายเดียว เพื่อชาติ ในเกมเยือนศรีลังกาครั้งนี้ทีมชาติไทยต้องเดินทางกว่า สองพัน กิโลเมตรไปยังสนามที่มีอากาศร้อนจัดและความชื้นสูง ศรีลังกาแม้จะไม่ได้เป็นทีมชั้นนำของเอเชีย แต่ในบ้านพวกเขาเล่นได้แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยพลัง เควินในฐานะแบ็กซ้ายต้องเจอกับแรงกดดันจากแฟนบอลเจ้าถิ่นกว่า สองหมื่น คนแต่เขาไม่แสดงความหวั่นไหวเลยแม้แต่น้อย เขาลงสนามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยสมาธิและความมั่นใจ เสียงกลองของแฟนศรีลังกาไม่สามารถทำให้เขาหวั่นได้แม้แต่นิด เขาเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมและยังเติมเกมรุกอย่างดุดันจนสร้างโอกาสหลายครั้งให้กับทีมชาติไทย ในขณะเดียวกันปรเมศย์ อาจวิไลที่คัมแบ็กกลับมาลงสนามให้เมืองทองยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความกระหายในการยิงประตูของเขายังไม่หายไปไหนเลย ในเกมไทยลีกนัดล่าสุดเขาซัดไป สอง ประตูจากการลงเล่นเพียง สี่สิบห้า นาทีเรียกเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั่วสนามธันเดอร์โดมอย่างกึกก้อง ความมั่นใจที่กลับคืนมานี้ทำให้โค้ชทีมชาติไทยต้องรีบเรียกเขากลับเข้าสู่ทีมชาติทันที เพราะศึกเยือนศรีลังกาไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องธรรมดา แต่มันคือเกมวัดใจวัดระบบวัดความพร้อมก่อนจะไปสู้กับทีมใหญ่อย่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่นในศึกต่อไป การมีเควินและปรเมศย์อาจในทีมถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัว เควินเติมเกมรุกทางฝั่งซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยม เปิดบอลแม่นยำขณะที่ปรเมศย์อาจมีสัญชาตญาณจบสกอร์สูง ทำให้เกมรุกของไทยดูน่ากลัวขึ้นทันตาเห็น ในการซ้อมก่อนเกมทั้งสองคนทำงานร่วมกันได้อย่างดี เควินเปิดบอลเข้าในหลายครั้งและปรเมศย์อาจก็สามารถจบได้อย่างเฉียบขาด เสียงเฮดังลั่นจากนักเตะและทีมงานในสนามซ้อมเป็นสัญญาณว่าความมั่นใจของทีมชาติไทยกลับมาแล้ว เกมที่ศรีลังกาเริ่มต้นขึ้นด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน แฟนเจ้าบ้านส่งเสียงเชียร์ดังลั่นตั้งแต่วินาทีแรก ทีมชาติศรีลังกาเปิดเกมรุกใส่ทันที แต่แผงหลังของไทยที่มีเควินยืนฝั่งซ้ายและมานูเอล ทอมยืนคุมกลางรับมือได้อย่างยอดเยี่ยม เควินวิ่งไม่หยุดทั้งเกมทั้งไล่บอลเข้าปะทะและดันขึ้นสูงช่วยเกมรุกจนแฟนบอลไทยที่นั่งชมอยู่ทางบ้านต่างพากันชื่นชมว่า เควินกลับมาแล้วจริงๆ การเล่นของเขามีความมั่นใจและมีพลังมากกว่าที่เคยเห็นในช่วงก่อนหน้านี้ ในนาทีที่ สามสิบห้า ไทยได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่เควินเปิดบอลโค้งจากริมเส้นฝั่งซ้ายเข้าใน ปรเมศย์อโฉบเข้ามาโหม่งเต็มศีรษะ บอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูอย่างงดงาม เป็นการคัมแบ็กที่สมบูรณ์แบบสำหรับทั้งสองคน เควินได้แอสซิสต์ส่วนปรเมศย์ได้ประตูแรกในทีมชาติหลังจากหายไปกว่า แปด เดือนทั้งสนามเงียบกริบยกเว้นเสียงเฮของนักเตะไทยและทีมงานที่ก้องกังวานไปทั่วสนาม หลังจากได้ประตูทีมชาติไทยยังคงคุมเกมไว้ได้ดี เควินไม่เพียงแต่เล่นเกมรุกได้ดุดัน แต่ยังคอยตะโกนสั่งการเพื่อนร่วมทีม ช่วยจัดแนวรับให้สมดุลอยู่เสมอ เขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ส่วนปรเมศย์อายังคงวิ่งหาพื้นที่และสร้างปัญหาให้แนวรับศรีลังกาตลอดเวลา ในนาทีที่ หกสิบแปด เขาเกือบจะทำประตูที่สองได้จากจังหวะหลุดเดี่ยว แต่ผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นปัดออกได้อย่างหวุดหวิด เกมจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติไทย สองถึงศูนย์ โดยประตูที่สองมาจากการยิงไกลของสุภโชค สารชาติที่ได้รับบอลจากการตัดเกมของเควิน ดีรมรำก่อนส่งต่อให้เพื่อนร่วมทีม แฟนบอลต่างชื่นชมว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในนัดที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในปีนี้ เพราะนอกจากจะเล่นอย่างมีระบบแล้ว นักเตะทุกคนยังทุ่มเทเต็มร้อยโดยเฉพาะสองคนที่เพิ่งกลับมา เควินและปรเมศย์ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า ไม่ยอมแพ้ อย่างแท้จริง หลังจบเกมเควินให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่า ผมดีใจที่ได้กลับมาทำเพื่อชาติอีกครั้ง เสื้อตัวนี้มีความหมายมากกว่าฟุตบอล มันคือความภาคภูมิใจของชีวิต ขณะที่ปรเมศย์พูดว่า ผมขอบคุณโค้ชขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลที่ไม่เคยลืมผมการได้กลับมาทำประตูในนามทีมชาติคือฝันที่เป็นจริงอีกครั้ง คำพูดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังใจและความมุ่งมั่นที่ทำให้แฟนบอลไทยรู้สึกอบอุ่นและภูมิใจในตัวพวกเขา ในโลกโซเชียลหลังจบเกมแฟนบอลไทยจำนวนมากต่างพูดถึงสองนักเตะนี้จนกลายเป็นเทรนด์ในทวิตเตอร์ มีทั้งรูปภาพวิดีโอและข้อความให้กำลังใจมากมาย เควินทำเพื่อชาติจริงๆ ปรเมศย์อาคัมแบ็กอย่างโหด ทีมชาติไทยกำลังกลับมาสู่จุดที่แข็งแกร่งอีกครั้ง คือประโยคที่ปรากฏเต็มไปหมดสื่อกีฬาทั้งในไทยและต่างประเทศต่างก็ยกย่องผลงานของทีม โดยเฉพาะการกลับมาของทั้งคู่ที่เปรียบเหมือนการปลุกพลังใหม่ให้กับวงการฟุตบอลไทย โค้ชทีมชาติไทยเองก็กล่าวชื่นชมว่า เควินและปรเมศย์อาจคือแบบอย่างของความอดทน พวกเขาไม่เคยบ่นไม่เคยยอมแพ้และลงซ้อมหนักทุกวันจนกลับมามีฟอร์มแบบนี้ ผมภูมิใจที่ได้เห็นพวกเขาเล่นเพื่อชาติด้วยหัวใจ ประโยคนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่หลายคนที่กำลังต่อสู้กับอุปสรรคในเส้นทางอาชีพฟุตบอล เพราะฟุตบอลไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความสามารถ แต่คือเรื่องของจิตใจความพยายามและความรักในชาติ ชัยชนะเหนือศรีลังกาครั้งนี้อาจดูเหมือนเกมธรรมดาในสายตาคนทั่วไป แต่สำหรับทีมชาติไทยมันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น การกลับมาของทีมที่มีหัวใจการกลับมาของนักเตะที่ไม่ยอมแพ้ และการประกาศให้ทั้งเอเชียรู้ว่า ไทยแลนด์กำลังมาอีกครั้ง เควินและปรเมศย์ไม่เพียงสร้างสถิติในสนาม แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอลทุกคนที่เชื่อว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร เมื่อทีมเดินทางกลับถึงประเทศไทย แฟนบอลจำนวนมากมารอต้อนรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ มีป้ายเขียนว่า เควินทำเพื่อชาติจริงๆ และปรเมศย์กลับมาแล้ว ทั้งสองยิ้มอย่างอบอุ่นจับมือแฟนคลับถ่ายรูปและกล่าวคำขอบคุณ เราจะไม่หยุดแค่นี้ เควินพูดเบาๆแต่ชัดเจน เราจะทำให้ฟุตบอลไทยกลับไปยิ่งใหญ่อีกครั้ง ประโยคนี้เรียกเสียงปรบมือจากแฟนๆทั่วสนามบิน และนั่นคือเรื่องราวของความมุ่งมั่นสองนักเตะไทยที่ร่วมกันสร้างความภูมิใจให้กับชาติ เควินดีรมรัมย์ที่เล่นเพื่อธงไตรรงค์และปรเมศย์อาจวิไลที่กลับมาพร้อมหัวใจนักสู้ฟุตบอลไทยในวันนี้ไม่ได้ชนะเพียงแค่เกมหนึ่ง แต่ชนะในหัวใจของผู้คนทั้งประเทศ ความโหดเหลือเชื่อในเกมเยือนศรีลังกาคือหลักฐานว่าทีมชาติไทยยังมีพลัง มีศักยภาพและมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อใครทั้งสิ้น